เตือนภัย อีเมลสแกมเมอร์ แอบอ้างองค์กร ใส่โดเมนจริง หลอกขโมยข้อมูล รู้หรือบ่ขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพ ส่งอีเมลปลอม แอบอ้างชื่อองค์กรและหน่วยงานจริง ที่อันตรายที่สุดก็คือ อีเมลถูกส่งจากโดเมนจริงขององค์กรเฮ็ดให้เบิ่งน่าเชื่อถือ จนแทบแยกบ่ออก หลอกให้เหยื่อกดลิงก์และกรอกข้อมูลสำคัญบ่ว่าแต่เป็นชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน มีการขอข้อมูลส่วนตัวบ่ว่าแต่เป็นข้อมูลบัตรเครดิต หรือข้อมูลทางการเงิน ห้ามกดลิงก์ในอีเมลเด็ดขาด วิธีสังเกตอีเมลหลอกลวงครับ หนึ่ง ใส่ความกลัวหรือความเร่งด่วนบีบคั้นบ่ว่าแต่เป็นบัญชีของคุณมีปัญหา ยืนยันโตตนด่วน สอง มีคำผิด หรือประโยคที่บ่เป็นทางการ สาม ขอข้อมูลส่วนตัวละเอียดอ่อน ซึ่งหน่วยงานจริง สิบ่เฮ็ดผ่านอีเมล สิ่งที่ควรเฮ็ดทันทีครับ หนึ่ง ลบอีเมลน่าสงสัยทันที ห้ามตอบกลับ สอง คันบ่แน่ใจ ให้ติดต่อองค์กรผ่านช่องทางทางการบ่ว่าแต่เป็นเว็บไซต์หรือว่า call center ที่ถูกต้อง แต่คันเผลอกดลิงก์หรือว่ากรอกข้อมูลแล้วฟ้าวเปลี่ยนรหัสผ่านทั้งเบิด คันกรอกข้อมูลบัตรเครดิต ให้ฟ้าวอายัดบัตร และตรวจสอบรายการใช้จ่าย ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองกรมประชาสัมพันธ์